สวัสดีนะครับ ผู้เล่นโยกังคูทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการโหลดเกม ขั้นแรกเลยนะครับ ให้คลิกที่ดาวน์โหลดเกม หรือเข้าเว็บไซต์หลักนะครับ ตามผมมาเลยครับ ให้คลิกที่ดาวน์โหลดครับ สังเกตดูดีๆนะครับ จะมีลิงก์หลักและลิงก์สำรอง ถ้าสมมุติบางคนโหลดลิงก์หลักแล้วช้านะครับ ก็ให้ไปโหลดลิงก์สำรองนะครับ เป็นของ สาม บี บี ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนแต่ผมขอเป็นลิงก์หลักแล้วกันครับ พอกดเข้าไปนะครับ บางคนอาจจะเป็นโปรแกรมช่วย อย่างเช่น ไอ ดี เอ็ม นะครับ ก็โหลดแล้วเซฟไว้เดสก์ท็อปก็ได้ครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ไม่น่านานมาก เมื่อโหลดเสร็จนะครับ ก็จะได้โปรแกรมมาหนึ่งโปรแกรมนะครับ เขียนว่าโยกังครูนะครับ ให้เรากดติดตั้งเลยครับ แล้วก็กดรันครับ ทำตามผมเลยครับ ตอนติดตั้งนะครับ ให้ติดตั้งกดไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปย้ายโฟลเดอร์นะครับ เราก็รอนะครับ ก็โหลดใกล้เสร็จแล้วนะครับ เอ่อ เมื่อโหลดเสร็จนะครับ ต่อไปนะ ก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บเกม ผมเก็บไว้ใน C นะครับ Program Files ให้เราเลื่อนลงมาดูข้างล่าง จะเขียนว่าโยกังคูนะครับ ให้คลิกเข้าไป จะมีโปรแกรมเขียนว่าโยกังคูนะครับ ให้คลิกขวา Copy แล้วก็มาที่ Desktop คลิกขวา Paste Shortcut นะ ก็จะได้โปรแกรมมาหนึ่งโปรแกรมแล้ว ให้คลิกเข้าไปครับ กดโอเค เมื่อเปิดโปรแกรมเกมขึ้นมานะ ก็จะมีตัวเกมอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เด้งขึ้นมาไม่ต้องไปสนใจมัน เก็บไว้ด้านล่างหรือด้านข้างก็ได้ ไม่ต้องไปสนใจเลย เพราะว่าตัวนี้เข้าไม่ได้ เราก็เข้าเกมตามปกติ กดที่ YG-COOL สีเขียวดีครับ ถ้าเซิร์ฟเวอร์ on จะเป็นสีเขียว ถ้าเซิร์ฟเวอร์แดง อาอาจจะมีปัญหานะครับ ไม่ก็เซิร์ฟเวอร์ปิดอยู่ แล้วกด start โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ มีอะไรก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณมาก